สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเขาสองคนในช่อง
สองตัวบาท ชาแนล
วันนี้พวกเขามากินตำป่ายายโสนะคะเพราะว่ามีหมูหมูไปเม่นไต่คลิปว่าอยากให้พวกเขาสองคนกินตำป่ายายโสมื้อนี้นะคะ พวกหนูก็เลยจัดมาสองโคกใหญ่ๆเลยนะคะกับมีซื้อแค่หมูแล้วก็ไข่
ค่ะ ไก่ค่ะ
ผักไข่เอียงสักอย่างเนี่ยนะคะในร้านนะคะ มีรถมาอย่าไปสนใจ อะไรกัน มี ไหลบัวค่ะ ไหลบัวคืออหย่างบัวบัวนี่แหละค่ะหนูก็ลืมซื้อมันนั่นแหละค่ะ มันอยู่น้ำบัวนั่นแหละโอเคค่ะ กลับมาแซ่บๆอ๋อมื้อนี้นะคะ บรรยากาศเฮานะคะ มาถ่ายอยู่บึงนะคะ บึงบึงบ้านมูนี่นะคะแต่
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ค่ะลมกาสีแห้งจังหน่อยนึงนะคะพวกหนูก็สิพยายามเว้าเสียงดังๆนะคะ
ลมพัด
มีหลายคนบอกว่าเออพวกหนูคลิปพวกหนูคือเว้าคอยแท้ไอเสียงคอยแท้คือสื่อไม้มาเนี่ยค่ะนี่ไม้ไม้เดี๋ยวนะโอ๊ยเสียงขอสอน ไม้มันบ่มีเสียงเนี่ยค่ะ ก็เลยห้องเอา พวกหนูสิพยายามห้องเสียงดังที่สุดเด้อค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆน้ำกันค่ะ บัวเก่งกับมือ
คอปกติคอ
อืม มื้อนี้ของงดใส่มือเด้อค่ะ เพราะว่า ถ้าคนเคยกินตำปลายายโสสิหัวมันเผ็ดเพียงแล้วมันสิแสบมือ
โอ้ย รับรองว่าคันผู้ใดเหมือนได้ไปกินนี่ต้องมีจุดจัดแน่นอน <laughs> คันว่ามันจุดจัดนี่ว่ามันของยายโสนะคะ
มาแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ มื้อนี้บรรยากาศกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพายุเข้าบ้าน ทั้งภาคอีสานหลายจังหวัดอยู่หนูก็ลืมว่ามีจังหวัดใดเนี่ยที่แน่ๆมีสารคาม เอ้ยจริงค่ะ หามาจริงความ หลายคนน่ะหนูเห็นหลายคนมากถามว่าซุมหนูเนี้ยหนากันเบ้าน้ำกันนี่คือหัวดีแท้ซุมหนูเส้นตื้นเด้อค่ะ เป็นพวกประเภทที่ว่า เส้นตื้นนิดนึงบ่นี่น่ะ ตายเลย ก็บ่รู้นะคะนั่งไปนี่ฝนมันสิตกลงมาใส่บ่ สิพยายามเฝ้ากิน บัวกับรักได้อยู่ อยากได้ผักบุ้งค่ะ แต่บ่มีให้เขามีแต่บัวอหย่างบุใช้บัวใยบัวละ
บ่มีแนวเว้า
เอ้า สับมันคืองอ
โอ๊ย อืมอืม
ของกะอุ้ยขอโทษ
ขอโทษ กูควรต้องขอโทษมึงป่ะ
บอสอนมัน มันแสบๆน้ำกันนะคะกล่องมันอยู่ไกลแน่นิดนึงค่ะเพราะว่า พวกหนูใส่มุ้งไก่
นี่คือการเสียตื่นที่แท้จริง
แค่หมูค่ะ
รสชาตินี่แบบจัดจ้านมากเลยค่ะ
ซื้อมาล้อมูตอนนั่งนี่ตังโดนค่ะเส้นเขาปุ่นอืดเบิดละเบิงอุ้ย แต่ก็ยังคงรสชาติเดิมค่ะแซ่บเผ็ด
ทวนอย่างนะ
ไอ้สายบัวอืมคิดออกแล้วสายบัว
กินกับสายบัวมันสิแก้เผ็ดได้น้อยนึงค่ะ เผ็ดเผ็ดแห้งนะมันก็กิน
โอ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ค่ะมาแสบมันนัวน้ำกันเด้อโอ้ยแคบหมูฉันโดน พระเจ้าแกยังไม่ตายใช่ไหม แคบหมูกระถึงน้ำตำบกฮุงไงเศร้ากรอบหมดแล้วล่ะค่ะ มาแสบน้ำกันเด้อค่ะอ๋อ ชีวิต กระโดดแค่เห็น ใครค่ะจะปอให้เบิ้ง ก็เขาเอิ้นมาใครอีหยังดอก เธอกระทายน้ำฉันไปทุกทิศเนาะ เอ้า
มันก็ไข่ต้มเหรอ
คือเทียมมันก็บ่แม่นใครแบบนี้ นี่มันเปลี่ยน ของมาแมนบ่แมน นี่ค่ะมันเป็นไข่แบบเนี้ยเนี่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 ย มันคล้ายๆไข่ต้มอ่ะไข่รสชาติมันเหมือนไข่ห่างๆบอกเขาเอ่ย แต่ว่ามันแซ่บเลยค่ะ กินแกมกับตำบักหุ่งนี่อุ้ยแซ่บ
มึงปอกกินเนาะมึงก็บอกใส่ถาดนี้นะ
ลมเย็น ลมทั้งเย็นทั้งแห้งค่ะตอนนี้ น้ำบ้าก็ว่าเป็นน้ำมาดอกค่ะผมนี่โอ้ยใครคือแข็งแค่วะ
กูน่าอย่างนี้อย่างกูรู้สึกงง
ค่ะ
บอกใครขี้ได้เนี่ย
เอามันกะไอ้ที่ลาค่ะ แสบๆน้ำกัน
โอ้บอกใครงาม
แสด
เขาปอกขึ้นหน้าตาเขา
จ้า นั่นนะคะฝนเริ่มมาแล้วค่ะฝนเริ่มรินแล้วถึงขาหนูแล้ว สร้างค่ะให้มันตกไปโหลดหนูก็สน นั่งทั้งเปียกทั้งกินเนี่ยนะ
มันสิผสมซื้อสองตัวบาทค่ะ
มันประกาศตกด้วยค่ะมันหยานซุ้มหนู เฮ็ดหยัง อุ้ย อุ้ย ซุ้มหนูอาจจะเบิ่งล้นๆนะเด้อค่ะจังหน่อยแต่ก็บ่รู้ย้อนหยังอะ ตื่นตื่นกล่องมั้ง ตำปลากับไข่ อืม เขาจักสิพาเว้าหยังดอกคือบ่ออก ว่าอากาศปานนี้ก็ยังมาเหงื่อออก
มื้อนี้ก็ขอโทษนั้นทรงผมด้วยค่ะ มัดทรงป่ามาเลย
ทรงรีดค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เหมาะกันกินเนื้อย่างเนาะ
ตอนแรกมีแผนกันว่าสิกินเนื้อย่างค่ะแต่
ลงยังลงยัง
มีแผนว่าสิกินเนื้อย่างค่ะมื้อนี้แต่ว่าเอ่อติดติดขัดนิดนึงค่ะก็เลยพากันกินตำก่อนอาทิตย์หน้าก็น่าจะถ้าบ่พลาดก็สิกินเนื้อย่างให้เบิ่งนะคะเป็นคลิปกินหมูกระทะกัน อาจสิกินอยู่บ้านบ่ซั้นอาจสิไปกินอยู่ร้านนะคะคันกินอยู่ร้านอาจจะไปกินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ กินไม่อั้น ช่วงนี้ต้องรอขยายกระเพาะกันค่ะกระเพาะกระเพาะหด บ่ได้กินหลายโดนแล้ว
อีหลีน่ะ
อืม
กูขยายทุกมื้อเลย กูอยู่กับไอ้หนุ่ยนี่ลดหุ่นพะนะ
มาแซ่บมานัวนำกันเด้อค่ะ ยามกินบ่มักตะคอกแหมถ้าฮ้องดังหลายย้านมันลงคอสมักอีกยาก เครื่องของหนูอาจสิประหลาดประหลาดนิดนึงเด้อค่ะหนูก็บ่รู้ดอกว่าทรงมันจะเป็นจั่งใด ปัดเปลี่ยนนิดนึง <laughs> นะคะลูกไปลูก <laughs> ที่ว่าลูกหลาน อัน พวกหนูสองคนก็ฝากไปติดตาม ทาง Facebook และก็ TikTok นะคะ แล้ว
เขาสิขึ้นชื่อไว้บ่
แล้วหนูสิแปะลิงก์ TikTok ไว้ใต้คลิปของพวกหนูสองคนเลย ฝากทุกคนไปกด ติดตามกดใจให้นำเด้อค่ะ เพื่อว่ามีผู้ติดตามของหนูว่าบ้านหอดลอยเลย ถ้าสมมติมีผู้ติดตามหอดจักพันก็อยากไลฟ์สดเราเราเรื่องการของหนูนะคะ เป็น TikTok หนูหนูก็อยากเล่าเรื่อง ตอนหนูไปเหตุงานนะคะเหตุงานตอนอายุสิบห้าปีหนูมีเรื่องเล่าเยอะแหละแย่เลย ฝากทุกคนนะคะไปกดติดตามช่อง TikTok ของพวกหนูสองคนนำด้วยค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ซุหนูก็ ฝากไว้เท่านี้เด้อค่ะ เพราะว่า จะไปให้หมูกินน้ำนะคะกะถ้าผู้ใดมาคลิปอะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามพวกหนูไว้นำด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้พวกหนูลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย